ยังคงอยู่ที่ประเด็นของ Mountain B Pub นะครับเพราะว่าวันนี้อีกด้านหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับวันนี้ทนายรณรงค์เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เพื่อขอให้ทาง ดี เอส ไอ ได้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษนะครับโดยวันนี้ได้มีการอธิบายถึงปัจจัยว่าสาเหตุเพราะอะไรทำไมถึงอยากให้ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษรวมไปถึงยังมีข้อสงสัยอยู่ครับว่าลักษณะของการเปิดสถานบริการแบบนี้เปิดผับแบบนี้เชื่อว่าไม่น่าจะมีเสี่ยบีคนเดียวที่เป็นเจ้าของและบริหารงานอยู่ครับ นายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมวันนี้เข้ายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยมีพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นตัวแทนรับหนังสือนะครับจากกรณีเหตุการณ์เพลิงไหม้ Mountain B Pub จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายราย เพื่อที่จะขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้รับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นคดีพิเศษเนื่องจากว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงและคาดว่าน่าจะมีหุ้นส่วนร้านเนี่ยรายอื่นๆที่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่ออีกโดยวันนี้ทนายรณรงค์ได้ให้เหตุผลที่ ดี เอส ไอ จะต้องรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษเนี่ยสามประการด้วยกัน หนึ่ง การเปิดสถานบันเทิงเชื่อว่าจะต้องมีการรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ อาจเป็นในส่วนของกระทรวงมหาดไทยหรือจะเป็นตำรวจก็ได้และถ้าหากว่าปล่อยให้ตำรวจในท้องที่ทำคดีอาจไม่เจอเรื่องรับผลประโยชน์ซึ่งจริงๆแล้วสถานบันเทิงเปิดไม่ได้ถ้าตำรวจท้องที่ไม่รู้เห็นเป็นใจ ข้อที่สองครับ ทนายรณรงค์บอกว่าไม่เชื่อว่าเสี่ยบีหรือว่านายพงศิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเจ้าของผับเนี่ยจะเป็นเจ้าของและเป็นผู้บริหารผับแห่งนี้เพียงคนเดียวแต่ต้องมีหุ้นลมซึ่งอาจจะเป็นคนมีสีที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือเรื่องของการเงินจึงอยากให้ทาง ดี เอส ไอ ได้ช่วยทำคดีให้มีความชัดเจนขยายผลเส้นทางการเงินเพื่อตามหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้ออกมารับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสุดท้ายข้อที่สามครับกังวลกลัวว่าคดีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กับ Mountain B Pub นั้นจะโดนตัดตอนเหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตซานติก้าผับเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วที่ไม่ได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรม
ผมผมเชื่อว่ามีการเรียกรับประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นทั้งมหาดไทยหรืออาจจะเป็นของทางตำรวจในพื้นที่ หรืออาจจะเป็นของจังหวัด เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะปล่อยให้ทางตำรวจในพื้นที่ทำมันก็จะไม่เจอว่ามันมีคนเรียกรับผลประโยชน์ แล้วผับบาร์แบบนี้มันก็จะเปิดอยู่ได้ทุกจังหวัดทุกทุกจังหวัดในประเทศไทย ถ้าเรามองแบบนั้นนะอย่างต่อมาอย่างที่สองผมก็ไม่เชื่อว่าทางเจ้าของผับเนี่ยมันจะอายุแค่ยี่สิบเจ็ดผมเชื่อว่าเขาเป็นคนบริหาร แต่เงินที่เอามาใช้ในการทำทุนไม่น่าจะเป็นเงินของเขา ปกติการทำร้านอาหารที่เป็นผับแบบนี้เนี่ยจะมีหุ้นลม หุ้นลมเนี่ยมักจะเป็นคนมีสี ซึ่งพื้นที่ในสัตหีบเนี่ยไม่รู้จะเป็นสีไหนก็ต้องให้ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเข้าไปสอบสวนให้มันชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นมาอีกและอย่างสุดท้ายผมกลัวว่าคดีนี้มันจะเป็นการตัดตอนแล้วมันจะเหมือนซันติก้าผับคือผู้เสียหายไม่ได้รับการเยียวยาไอตอนเนี้ยบอกว่าเอามาจ่ายศพหนึ่งห้าหมื่นบาดเจ็บได้หมื่นหนึ่ง แต่ความเสียหายที่ประเมินด้วยคร่าวๆนะผมคิดว่า ไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านการจ่ายมาแค่เศษเงินแบบเนี้ยไม่เรียกว่าการรับผิดชอบ
นอกจากนี้นะครับทนายรณรงค์เนี่ยยังบอกด้วยครับว่าคดีนี้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องร่วมกันทำคดีให้ชัดเจนครับเอาผิดนายทุนเจ้าของผับตัวจริงให้ได้เกรงว่าอาจจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกจึงไม่อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าวัวหายแล้วยังไม่ล้อมคอกอีกเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับกรณีซานติก้าผับเมื่อสิบสามปีที่แล้วซึ่งภาครัฐไม่เคยแก้ปัญหาได้ ขณะเดียวกันครับทางด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ ท่านก็เปิดเผยนะครับว่าจะทำการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นก่อนครับและจากนั้นจะนำมาพิจารณาว่าเข้าหลักเกณฑ์รับคดีเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่โดยเฉพาะในคำร้องที่ยื่นมาเนี่ยระบุว่าอาจมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยซึ่งถ้าหากว่ามาดูหลักเกณฑ์การรับเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยประเด็นนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับที่อาจจะเข้าข่ายรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษได้ครับ